มาถึงวันที่ 20 แล้วนะครับ จากวันนี้ไปเราก็จะเหลือแค่ 10 วันเท่านั้นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะบริหารช่วงบนของร่างกายกันบ้างนะครับ กับท่า knee push up นะครับทำทั้งหมด 100 ครั้งนะครับเราจะแบ่งเป็น 25 ครั้งเนี่ย 4 รอบนะครับ ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ท่านี้เหมือนเดิมครับ ใช้เข่าวางกับพื้นนะครับ แล้วก็มือวางไว้นะครับ ก้นไม่โด่งอย่างนี้นะครับ หลังไม่แอนนะครับ แล้วก็เอาสะโพกลงมาด้วยนะครับ ตอนวิดพื้นนะครับ พร้อมแล้วเตรียมตัวนะครับ 3 2 1 25 ครั้งนะครับ ไป10 ครั้งครับ21 22 3 24 25โอเคครับ จบเซตแรกไปนะครับ ให้พักแต่ละเซตสั้นๆนะครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อเซต2ถ้าเมื่อยก็กางแขนหุบเข้าหุบออกอย่างนี้นะครับ ช่วยยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนิดนึงนะครับ โอเค ไหวหรือไม่ไหวครับเซต2พร้อมหรือยัง น่าจะพร้อมแล้วนะครับ มาเตรียมตัวกันครับ ไปเซตที่2ครับ อีก25 ครั้งนะครับ พร้อมแล้ว เตรียมตัว 3 2 1 ไปครับ21 22 23 24 25ครับ โอเค2เซตผ่านนะครับเหลืออีก2เซตเท่านั้นเองมา สบายๆครับยืดไว้ก่อนครับยืดไว้ก่อน รู้สึกตึงๆเมื่อยๆบ้างแล้วนะครับ หายใจเข้าลึกๆสบายๆครับวันนี้สบายๆช่วงล่างมาหลายวันครับเน้นช่วงบนบ้างนะครับ โอเคมาเตรียมตัวเซตที่3กันนะครับ เหมือนเดิมนะครับมือวาง แล้วก็เก็บเข่าไปนะครับ ดีมากพร้อม เตรียมตัว25ครั้งเซตที่3 3 2 1ไป 21 22 23 24โอเคครับโอ้เริ่มเมื่อยแล้วเริ่มเมื่อยแล้ว ฮะเหนื่อยไม่เบาเหมือนกันครับก็ลองดูครับเหลืออีกเซตเดียวเท่านั้น25 ครั้ง ไหวไม่ไหวก็ทำมาขนาดนี้แล้วลุยไปพร้อมๆกันนะครับ ยืดนิดนึงครับยืดนิดนึงเซตสุดท้ายให้พักนานกว่าเซตอื่นนิดนึงนะครับเพราะมันเริ่มเมื่อยนะครับ กล้ามเนื้อมันเริ่มล้าไปหมดแล้วแขนก็ล้าหน้าอกก็ล้าหัวไหล่ก็ล้านะครับโอเค ก็ถ้าสำหรับใครที่บริหารไปแล้วนะครับวันรุ่งขึ้นหรือว่า24ชั่วโมงให้หลังเนี่ยอาจจะมีอาการแบบเมื่อยตึงมากๆนะครับก็พยายามยืดเหยียดกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับในโปรแกรมเนี่ยเราก็จะสลับส่วนที่บริหารอยู่แล้วนะครับให้มันลงตัวนะครับ โอเค สุดท้ายแล้วพร้อมมา ทำให้จบๆกันครับวันนี้ เซตสุดท้าย25ครั้ง เตรียมตัวนะครับ พร้อม3 2 1ไป10ครับ20อีก5ครั้ง1 2 3 4 5โอเค ครบแล้วครับ100ครั้งวิดพื้นนะครับเป็น knee push up ก็ ยากเหมือนกันเหนื่อยด้วยแล้วก็เมื่อยด้วยนะครับเยี่ยมมากๆครับที่ทำได้แล้วเดี๋ยวเราไปสู้กันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ